สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโนกวงเส็งครับและเดี๋ยววันนี้เรามาดูกับตัวกระบะ D-Max ตอนเดียวโคตรถูกราคาโคตรดีได้ปีใหม่ด้วยนะฮะคันนี้ครับซึ่งคลิปนี้นี่เลยนะฮะเป็นตัว ISUZU DMAX All New Spark นะครับคันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับผมใครตามหาอยู่นะคันนี้โคตรคุ้มเพราะว่าราคาดีมากและที่สำคัญได้ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะครับเกียร์หก สปีดด้วยนะฮะเป็นเกียร์ manual นะครับซึ่งคันนี้เนี่ยราคาปกตินะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นกับ แปดพัน บาทนะครับผมคลิปนี้เอาไปเลยนะฮะคันนี้ส่วนลด สองหมื่น บาทครับเหลือเป็นแค่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับใครตามหาอยู่รีบเลยนะครับผมและคุ้มมากนะคันนี้และที่สำคัญนะโคตรประหยัดน้ำมันนะครับตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า และเครื่องคันนี้เดิมๆไม่เคย map ไม่เคยจูนนะครับใครตามหาอยู่จัดเลยมานะครับเดี๋ยวลองดู detail กันดีกว่าคันนี้ นะครับคันนี้เนี่ยนะฮะเป็นตัว minor change แล้วนะครับผมนี่นะฮะกระจังหน้าก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนพวกตัวไฟหน้าเนี่ย นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะฮะแล้วก็สีรถเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมมาเลยนะครับบางๆแห้งๆคันนี้ อ่าคันนี้เป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะ หนึ่งจุดเก้า ลิตรครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง ดี ดี ไอ นะฮะ นี่ เป็นไงห้องเครื่องคันนี้โคตรแห้งโคตรเดิมนะครับผมไม่มีคราบไม่มีเยิ้มไม่เคยจูนด้วยนะครับผมสเปคเดิมโรงงานมาเลยนะฮะนี่ สภาพภายในโอ้โหโคตรสดเลยนะครับผมแล้วก็ตัว body เนี่ยการันตีให้เลยครับว่าไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับพวกคานหน้านี่คันนี้เนี่ยหัวน็อตฝาหน้ายังไม่เคยแกะด้วย นะครับนี่ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับพวกแผ่นเพจแรงต่างก็เดิมหมดทุกจุดนะฮะคันนี้ถือว่าสวยมากนะนะครับแล้วได้รถปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยเออเอาไปวิ่งงานก็ดีนะครับผ่อนถูกผ่อนสบายแล้วก็สำคัญได้ปีใหม่ด้วยนะครับผมอ่ะด้านข้างนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นล้อเดิมโรงงานมาเลยนะครับผมนี่แล้วสีนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับใครตามหาอยู่นะโอ้โห บอกเลยสวยนะครับคันนี้เดิมๆทั้งคันนะฮะอ่ะเรามาดูภายในกันดีกว่าคันนี้ นะครับเดี๋ยวเริ่มจากซอกเสากันเลยนะครับทั้งตัวสติกเกอร์โรงงานนะฮะซอกในเดิมนะครับคันนี้การันตีไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คก็เป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับ ประตูหน้า นะฮะหัวน็อตเดิมนะครับซอกในไม่มีสาสีและคันนี้มาพร้อมกับตัวแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วยนะครับภายในดำนะฮะเครื่องเล่นเดิมใช้งานได้ปกติครับแอร์เนี่ยแอร์เดิมแล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ manual แบบหก สปีดแล้ว นะครับอ่าตัวเบาะก็เป็นเบาะเดิมโรงงานนะฮะสภาพสวยครับคันนี้แล้วก็เดี๋ยวลองดูด้านท้ายดีกว่านะฮะ นี่เป็นไง All New ขวัญใจวัยรุ่นไทยนะครับสำหรับตัว All New หนึ่งจุดเก้า นะฮะอ่ะด้านท้ายครับผม ประมาณนี้นะฮะไม่มีรอยบุบรอยกระแทกแล้วก็ในส่วนของพวกตัวรอนแรงต่างก็เป็นของ D-Max สองรุ่นมาเลยนะครับ อ่าตัวรอนเนี่ยไม่มีร่องรอยจากการบรรทุกหนักนะครับถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะฮะนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็พวกซอกแรงต่างเนี่ยนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับบอกบอกกันเลยว่าคันนี้ไม่เคยมีการชนท้ายมาแน่นอนนะฮะอ่ะ ไปดูฝั่งคนขับบ้างนะครับ นี่พวกโคนเสาเนี่ยสติกเกอร์ก็คือเดิมอยู่อยู่ครบนะครับนี่ แบบนี้ ซอกในไม่มีสาสีแล้วก็ ตัวเม็ดอาร์คนะครับผมก็สภาพกลมเดิมสวยนะฮะคันนี้ได้ตัวระบบไฟฟ้าด้วยเออกระจก กระจกบานเลื่อนเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าฝั่งคนขับเป็นออโต้มีเซ็นทรัลล็อกนะคันนี้เออเป็นเล่นไปนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวแผงหน้าปัดเนี่ยเขาก็จะเป็นแผงแบบ เข็มไม้แบบนี้นะครับผม อ่าประมาณนี้ นะฮะสำหรับพี่ๆท่านใดนะมองหารถใช้งานนะครับผมเอาไว้วิ่งงานก็ได้นะครับหรือว่าเอาไว้วิ่งขายของตลาดนัดนะฮะก็ถือว่าโอเคมากเลยทีเดียวแล้วก็รถเนี่ยมันได้ปีใหม่ราคาเบานะครับผมและที่สำคัญเครื่อง หนึ่งจุดเก้า โคตรประหยัดนะฮะคันนี้ใครตามหาอยู่ครับจัดโปรโมชั่นพิเศษเหลือ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจากราคาเต็มนะฮะ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะสนใจติดต่อพวกเราด่วนได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 ครับ หรือว่า ไลน์ Official นะฮะที่ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับมีแอดด้านหน้าด้วยนะฮะและถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจพวกเราง่ายๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพร้อมกับพูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะฮะและคลิปนี้ครับพวกเราทีมงานกวงเส็งต้องลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ